เป็นจั่งใดมึงอันหอมขนาดเนาะมาติดเทิงอันตัวแม่ต้องตัวเถิกไปพุ่น
ว่าน่ะหอมหมาแม่เราติดหมาเถิก
ว่า <laughs>
มันติดบักปิ้งบ่
เออหมาเถิกเด่นพี่น้อง อยากให้เบิ่งหมาเถิกเด่นเถิกของแท้เด่น ตามมาติดหมาเถิกยายนี่นี่
สงสัยเป็นเกย์
นี่เป็นเกย์
หมาเกย์
บ่ดูเจ้าเบิ่งดูว่ามันหน้าหวานมันรูปหล่อส่ำใด ผู้สาวก็ติดมื้อคืนผู้สาวก็มาเฝ้า
มื้อนี้มันบักเถิกมาเฝ้า
มื้อนี้แม่น
หมาเถิกมาเฝ้า
ผู้บ่าวมาเฝ้า
ผู้สาวมาเฝ้าเหมือนผู้บ่าวมาเฝ้า
<laughs> เปลี่ยนตากันมาเฝ้านี่โอ้ยมีลูกชายรูปหล่อเป็นจั่งซี้ล่ะ
ทำตัวลำบาก
<laughs> ทำตัวลำบากอะ
มันก็พ่ออยู่หมาเถิกมาเฝ้าหมาเถิก
สองมื้อคืนหลังมาหันผู้สาวมาเฝ้าเขาได้กินแล้วเขาเลยไปแล้ว บาดนี้หมาเถิกมาเฝ้าบัดผู้บ่าวมาเฒ่าบาดนี้ไอ้ตัวดำๆนั่น
เฮ็ดจั่งใดบุบัดนี้
บ่ยอมหนีเลยวนมื้อคืนวนกันเบิดคืนเนาะ เพื่อนเสียงวนกันเบิดคืนยามมื้อเช้ามามาเบิ่ง
ว่าหมาแม่ตื่นขึ้นมาเป็นหมาเถิก
นึกว่ามันหมาแม่ตื่นขึ้นมาเป็นหมาเถิกมาเฝ้าอั่นลูกชายข้อย บ่ไปไสเลยจั่งซั้นสิบ่ได้กินนี่คือสิบ่แล้วดอก <laughs> ว่าให้มานอนกองกันเฝ้ากันเนี่ย
มันเขาเรียนนำแหล้ว
เป็นได คือรูปหล่อคักแต่เธอนั่น
เสน่ห์แรง
ปิ้งเด้อเพิ่นเมีย
เสน่ห์แรง
โอ้ยรูปหล่อปานนั้นแต่นั้นผู้สาวติด เทิงผู้บ่าวติดพุ่นน่ะอันไอ้อ้วนๆหน้าย่านๆทางหลังนั่นนั่นบ่มีไผชอบเลยบ่นั่นไอ้อ้วนน่ะ ไอ้อ้วนนั่นเสน่ห์บ่ดีเด้ตัวแดงๆนั่นเสน่ห์บ่ดีบ่มีไผมาติดเลย ผู้สาวก็บ่ติดผู้บ่าวก็บ่ติด ไอ้หน้าย่านนั่น แต่ว่าไอ้ตัวนี้ติ ผู้สาวก็ติดผู้บ่าวก็ติดมันอ่ะหน้ามาดูหน่อย ไอ้ปิ้งเอาหน้ามาดูหน่อยนะหนูหน้าหวานรูปหล่อแค่ไหนนั่นผู้สาวติดผู้บ่าวติดนั่น พ่อเจ้าของแปลกก็ไม่ใช่ของแปลกหรอกของธรรมชาติเนาะ <laughs> หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าทำใจลำบากมีลูกชายรูปหล่อ